มีการร้องเรียนเข้ามาอีกแล้วเราส่งทีมอมรินทร์อาสาวันนี้น้องป๊อกแป๊กภูบดินทร์กับน้องจอยสจีลงพื้นที่พระสงฆ์องค์เจ้าบอกว่า
อืม
อยู่ๆก็มีคนเอานี่กิ่งมงกิ่งไม้ต้นมงต้นไม้มาปิดทางเข้าสำนักสงฆ์
อ้าวแล้ว
อาตมาจะเข้ายังไงอะ
โอ้โฮ
ลองฟังเสียงรอบนี้เป็นพระร้องเรียนเจ้าค่ะ
ของเส้นทางนี้ก็คือข้างหน้านั่นก็คือสำนักสงฆ์เขาพะเนียงซึ่ง โดน ปิดทางเข้าออก ซึ่งมี คนมาแจ้งว่าถนนเส้นนี้เป็นที่ของเขาเขาจึงเอาป้าย ห้ามผ่านแล้วก็อ้างว่าเป็น ที่ส่วนบุคคลซึ่ง พระภิกษุสงฆ์ไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางนี้ได้ ฉะนั้นจึงขอความกรุณาจาก ทุกฝ่าย ช่วยแก้ไขให้ด้วยครับ
โอ้แล้วใครเนาะพระสงฆ์องค์เจ้าเข้าสำนักสงฆ์ไม่ได้ด้วย
เดินอ้อมเป็นเนี่ยจะบอกเลยนะเดินอ้อมไปจะเป็นกิโลเอานี่ร้องเข้ามาไม่ใช่แค่พระสงฆ์คุณผู้ชมคะชาวบ้านร้องว่าถูกปิดทางเข้าออกวัดกิ่งไม้เก่าวางปิดทางขึงเชือกติดป้ายและเขียนว่าห้ามผ่านพื้นที่ส่วนบุคคลงานนี้เดือดร้อนทั้งพระสงฆ์เดือดร้อนทั้งชาวบ้านเขาร้องผ่านเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part หกอมรินทร์ทีวีอมรินทร์อาสานี่น้องจอยสจีคนสวยกับน้องป๊อกแป๊กภูบดินทร์ลงไปเลยไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงไปแล้วไปจุดเกิดเหตุข้อพิพาทเป็นทางเข้าออกของสำนักสงฆ์ความยาวประมาณสักเจ็ดสิบเมตรกว้าง สี่ถึงห้า เมตรแล้วเอาจริงๆพบว่าจุดนี้มีการรื้อถอนสิ่งกีดขวางออกไปแล้วนะ
อ้าวเอาออกอ๋อนี่ไงปากทางไปหมดแล้ว
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไง
อ๋ออ๋อ
เออซึ่งทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านผู้ร้องเรียนคุณธนเดชคุณธนเดชพาไปเหมือน เหมือนเจอเหมือนเจอเหมือนเจอคนที่ฟ้องได้อะ
ครับ
ฟ้องใหญ่เลยฟ้องเป็นชุดเลยทีเดียวอะลองฟังเสียงคุณธนเดชค่ะ
เป็นที่ป่าของถ้าตามหลักจริงเป็นที่ของป่าไม้แต่ว่ามันเป็นหัวไร่ปลายนาของแปลงของคุณจำปีเมืองนกซึ่งเขายกตรงนี้ให้กับสำนักสงฆ์เขาพะเนียง ครับแล้วก็เราก็ได้ก่อสร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช่ครับปีปีหกสามนี้ผมไปยื่นเรื่องที่สำนักพุทธสระบุรีแล้วก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ของป่าไม้นะครับตอนนี้ก็รอแล้วก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดก็เข้ามาตรวจครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ว่าให้เรารอที่สันนิษฐานว่าทางเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยคงเข้าใจผิดเลยมากกว่า ก็คิดว่าเป็นที่ของ ส่วนตัว
เขาเอาอะไรมาวางอะ
ก็มีอีกด้านด้านอีกฝั่งโน้นก็จะเป็น ต้นไม้ที่หักกิ่งไม้อะไรมาฝังแล้วก็ติดป้ายว่าห้ามผ่านเป็นที่บุคคล ส่วนด้านนี้ก็จะมีก็เขียนเหมือน ลักษณะเดียวกันแต่ว่า ใช้กระถางดอกไม้ของวัดนี่แหละเข็นไป
เรียกได้ว่าเป็นการปิดทางเดินทางเข้าทั้งสองฝั่งที่ติดกับที่ดินของเขา
ใช่ครับผมก็ก็จริงๆแล้วก็คือในฐานะของของเราที่เป็นชาวพุทธด้วยกันนะอยากจะให้ทั้ง
โอ้ในฐานะชาวพุทธโอ้คุยกันหน่อยได้ไหมแล้วดูชาวบ้านต้องเดินอ้อมไปนะจากเดินสามกิโลตอนนี้
นี่ ค่ะ
ห้าถึงหก กิโลโอ้โหเท่าตัว
ค่ะ เมื่อก่อนดังด้วยนะ
อ๋อ
คุณพิมรี่พายเคยไปทำบุญที่สำนักสงฆ์นี้ด้วยนะชาวบ้านบอกแบบนี้พอเป็นสำนักสงฆ์ที่ดังตอนแรกทุกคนก็เหมือนอำนวยความสะดวกพอหลังจากนั้นนะมันเริ่มเงียบก็กลายไปว่าในคลิปของคุณพิมรี่พายตอนนั้นที่ไปทำทางเข้าให้สำนักสงฆ์แห่งนี้ปรากฏพอหลังจากที่น้องป๊อกแป๊กภูบดินทร์กับน้องจอยสจีลงพื้นที่ปั๊บเห็นไหมเดินฟงเดินไฟนี่คุณพิมรี่นะ
ครับ อืม อืม
หลังจากนั้นค่ะเขาก็เลยบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องนี้เนี่ยเขามาคุยให้มาคุยกับทางด้านของสปก.จังหวัดสระบุรีแล้วก็ส่งคลิปให้เราด้วยว่าตอนนั้นพยายามช่วยกันรื้อจริงๆมีคนขวางด้วยกว่าจะจบได้ผู้ใหญ่คุยให้นานพอควร
อืม ครับ
ใช่ใช่
เราขอแค่นี้ใช้ร่วมกันอ่ะเอาง่ายๆใช้ร่วมกันเราขอแค่นี้ไอ้นู้นเราผมก็ไม่รู้เราขอแค่เราไป
แค่ได้เข้าวัดได้เอาง่ายๆเออ
ไอ้ฝั่งนู้นของใครเราก็ไม่รู้
มากันหมดเลยนะครับ
นะพระอาจารย์ด้วยให้พระอาจารย์เซ็น
ได้บุญด้วยกัน
ขอโม
อนุโมทนาสาธุนี่ครับเจ้าของที่นะครับเคลียร์กันจบกันด้วยดีนะครับพื้นที่ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามีหนังสือนะครับผู้หลักผู้ใหญ่รับรองกันหมดถูกต้องนะครับอ่ากำลังเซ็นกันไล่เซ็นกันอยู่นะครับทั้งปลัดทั้งผู้ใหญ่ผู้ช่วยกำนันอบต
ทางผ่าน
เอาเป็นว่าจบด้วยดีเนาะ
เอาจริงๆวันนี้เราเจอกับเหมือนกับฝั่งของเจ้าของที่ด้วยนะคุณเจษฎาบอกแบบนี้คืออดทนแล้วก็สู้รบปรบมือแล้วก็มีปากมีเสียงกับชาวบ้านแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์มานานและมันไม่สามารถแก้ไขได้สักทีเพราะเขาใช้พื้นที่ของเราเข้าออกก็เลยตัดสินใจเอาไม้มาขวางในวันนั้นเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขาจนเกิดเป็นประเด็นดราม่าทั้งๆที่เขาเป็นเจ้าของที่
อืม
จนสุดท้ายสปก.เข้ามาวัดวัดเสร็จอ้าวก็ต้องบอกตรงนี้เป็นถนนสาธารณะถามถามจริงๆเนี่ยเนี่ยถามคุณเจษฎาจริงๆเนี่ยเขาต้องยอมรับไหมอะที่มันเดิมเป็นที่ของเขาแต่เอาล่ะมันจะได้จบจบงั้นฉันเอาสิ่งกีดขวางออกไปก็ได้นี่นี่อันนี้เจ้าของที่นะเขาก็เปิดใจกับอมรินทร์ทีวีว่าสุดท้ายเขาก็จำยอมเหมือนกันเข้าใจหัวอกคนเป็นเจ้าของที่บ้างอืม
ครับ อืม อืม ครับ คุณอ้างเป็นเจ้าของที่แต่หมุดของกรมป่าไม้ที่เขาประกาศเอาไว้เรื่องของการปักพื้นที่สปก.เขาก็ยืนยันว่าที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะมาอ้างสิทธิ์ไม่ได้ก็ต้องยึดตามหลักกฎหมายแล้วก็หมุดที่เขาปักวางเอาไว้ตลอดสองถนนนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะ
อืม ค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมใครอยากร้องเรียนเข้ามาอมรินทร์อาสาพร้อมอยู่แล้วทีมของเราเห็นไหมคะฟูลทีมเต็มที่ทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวีสามสิบสี่พิมพ์ติดติดกันในเพจ
อืม
Facebook นะคะแล้วก็ส่งเรื่องเข้ามาได้ค่ะ
แล้วจะมีหนุ่มหล่อสาวสวยไปทำข่าวให้
เราลงไปเองไหมจะได้เป็นหนุ่มหล่อสาวสวยบ้าง